เฮ้ยทำไมมันเจ็บแปลกๆอ่ะเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยมีเลือดด้วยอ่ะเป็นไรปะวะ มันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยจะเป็นอะไรไหมเนี่ยแล้วก็ต้องมีทำไมต้องถ่ายเป็นเลือดด้วยอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองหาใน Google ดูแล้วกันเผื่อมีอะไรให้เรารู้บ้าง อืม ถ่ายเป็นเลือดเหรอ ลำไส้ใหญ่เออไม่น่าใช่มั้ง ถ่ายเป็นเลือด โรคริดสีดวง ท้องเสีย อืมมีเลือดเปื้อนทิชชู่ อุจจาระสีปกติ มันจะเป็นเป็นหายหาย แต่ก็ไม่รู้สึกคันบริเวณก้นนะ อืม จะเป็นโรคอื่นหรือเปล่า อุ้ยแต่น่ากลัวอะมันจะเป็นริดสีดวงแหละมั้ง หายไปเรื่อยเนาะ อาจจะใช่ใช่ช่วงนี้ท้องผูกด้วยอ่ะ มีตุ่มเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะแต่ก็รู้สึกเคืองๆนะ อืม แต่ต้องลองไปหาหมอดูแหละ
คุณแก้วมังกรค่ะเชิญห้องสามค่ะ
สวัสดีค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อแก้วมังกรสีแดงค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาคะ
เอ่อพอดีว่าแบบช่วงเช้าเช้าอะค่ะเข้าห้องน้ำแล้วมันถ่ายเป็นเลือดอะค่ะ
ถ่ายเป็นเลือด
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นมากี่วันแล้วคะ
เพิ่งสังเกตตัวเองเมื่อเช้าเลยค่ะ
เจ็บท้องไหม
มันก็หน่วงหน่วงอะค่ะ
หน่วงหน่วงบริเวณไหนคะ
เอ่อบริเวณก้นค่ะ
แล้วปกติขับถ่ายยากไหม เวลาถ่ายถ่ายเป็นเวลาไหม
ก็เอ่อช่วงนี้ไม่ไม่ทไม่ค่อยค่ะแบบสองวันครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายยากไหม ถ่ายก้อนอุจจาระเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันเป็นแบบมันรู้สึกว่ามันออกยากกว่าเดิมอะค่ะ
แล้วมี คนในครอบครัวมีแบบมีมีประวัติเป็นมะเร็งลำไส้ไหมคะ
อืมไม่มีค่ะ
ปกตินี่ทานผักผลไม้ไหมคะ ดื่มน้ำมากน้อยเท่าไหร่ต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบกินผักค่ะน้ำก็กินไม่ค่อยเยอะค่ะ
มีโรคประจำตัวหรือแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอ ขอตรวจอ่าดูอ่าทวารหนักก่อนหน่อยนะคะค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ จากที่ตรวจตรวจอ่าทวารหนักแล้วเนาะเป็นริดสีดวงนะคะไม่ได้เป็นมะเร็งลำไส้ไม่ต้องกังวลไปนะคะคนไข้
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวหมอจะให้ยาเป็นยาเหน็บนะคะรักษาริดสีดวงทวารค่ะ
ค่ะ
ข้อบ่งใช้ ใช้ในริดสีดวงทวารทั้งภายในและภายนอก อาการคันของทวารหนัก ลดอาการระคายเคืองเนื่องจากริดสีดวงทวาร ควรเก็บรักษายาไว้ในที่แห้งและเย็น อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และเก็บยาให้พ้นแสง วิธีใช้ หากรู้สึกอยากถ่ายอุจจาระ ให้อุจจาระให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นจึงเริ่มใช้ยา ล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง ถ้ายาเหน็บนิ่ม ให้แช่ยาในตู้เย็นหรือน้ำเย็นก่อนแกะยาออกจากห่อ เพื่อให้ยาแข็งตัวและสอดได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นแกะยาออกจากห่อ จัดท่าโดยที่นอนตะแคง โดยให้ขาล่างเหยียดตรงและงอขาข้างที่อยู่ด้านบนให้หัวเข่าอยู่ใกล้หน้าอก หรือยืนตรงยกขาข้างหนึ่งขึ้นเหยียบบนเก้าอี้ หรือนั่งยองๆแยกขาเล็กน้อยคล้ายเวลานั่งถ่าย แล้วจากนั้นเอามืออ้อมขาไปด้านหลัง แล้วสอดยาเหน็บเข้าไปในทวารหนัก โดยให้ด้านที่เรียวกว่าเข้าไปก่อน ใช้นิ้วค่อยๆดันยาเข้ารูจนยาทั้งแท่งอยู่เหนือหูรูดทวารหนัก เพื่อไม่ให้แท่งยาหลุดออกมา นอนในท่าเดิมประมาณ สิบห้า นาที ข้อแนะนำเพิ่มเติม ในกรณีที่ยาเหน็บทวารหนักเป็นยาระบายชนิดออกฤทธิ์เร็ว ผู้ป่วยควรนอนในท่าเดิมไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือจนกว่าจะทนไม่ได้ จึงลุกไปถ่ายอุจจาระ เนื่องจากหากถ่ายอุจจาระทันทีที่รู้สึกอยากถ่ายหลังจากสอดยา อาจทำให้ยาหลุดออกมาจากทวารหนัก ก่อนที่จะออกฤทธิ์ได้เต็มที่